<laughs> ชนะยังไงวะ ชนะเฉย โอ้โห มาคุยกันแป๊บนึงนะสวัสดีครับ ผมอ่านตึงเช่นเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาไลฟ์หลังเกมที่แมนยูเจอเซาแธมป์ตันนะครับไปเยือนที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับ โอ้ดีใจมากโคตรดีใจเลยตอนแรกที่โดนนำสองศูนย์นะ ผมก็แบบ ไอ้เชี่ยโอ้โหโดนนำแล้วแย่แล้วแย่แล้วหน้าแบบขึงขังนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโมโหบางจังหวะนะครับ ซึ่งแมนยูตอนแรกเนี่ย โอกาสมีไหมมีครับ แต่มันทำ อะไรโอกาสทิ้งขว้างก็มี จังหวะที่ยังไงอะ ที่ไอโกมันจ่ายพลาดแล้วที่กรีนวูดมันยิงอะแทนที่จะจ่ายนะครับอันนั้นมันก็พลาดจังหวะที่กรีนวูด พยายามจะแตะแตะหลบโกอะแล้วยิงลูกนั้นมันควรจะเข้าสักประมาณ ก็ควรจะเข้าใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ควรจะประมาณนะครับมาพูดถึง line up กันแป๊บหนึ่งนะครับฝั่งเซาแธมป์ตันก็จะมาด้วยแผน สี่ สี่ สอง นะครับโกเป็นอเล็กซ์แมคคาร์ธีนะครับ back four ใช้ไคลวอลเกอร์ปีเตอร์เบนาเรกนะครับเวสเตอร์การ์ดแล้วก็แลนเบอร์ทรานกองกลาง สี่ คนเป็นสจวตอาร์มสตรองนะครับเจมส์วอร์ดพราวส์โอเลโอโรเมอูนะครับแล้วก็เออเชเนโปนะครับกองหน้าคู่การใช้วอลคอร์ดกับเชียร์ดัมนะครับ ฝั่งแมนยูเนี่ยมาด้วยแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับโกเมเดคีอาร์นะ back four ใช้อเล็กเทลิสแม็กควายลินเดเลิฟแล้วก็วาบิซาก้านะครับกองกลาง สาม คนเป็นฟันเดอร์เบกมาติชแล้วก็เฟสกองกลางตัวรุกเป็นบูโน่เฟรนัสแนวรุก สอง คนกองหน้า สอง คน เมสันกรีนวูดและมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ซึ่งในเกมนี้แมนยูอัดกองกลางเพราะว่าอะไรกันฮะเพราะว่าเซาแธมป์ตันมันเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแบบเวลาประกบกองกลางแมนยูอ่ะ มันประกบทีนึงมันเอาสี่คนขึ้นมาเลยนะกองกลางสี่คนนะครับทั้งเออไอเนี่ยโรเมอูเจมอร์ดเพาเชเนโปแล้วก็อัมสตรองนะครับแบบ สี่คนตรง ประกบหน้าประกบหลังอ่ะแล้วกองหน้าสองคนเชียร์ดำกับวอลคอตแม่งก็ประกบกองกลางแมนยูให้เล่นยากนะครับ เพราะฉะนั้นกองกลางแมนยูเนี่ยจะเป็นต้องเอามาอัดเข้าไว้นะครับไม่ได้เล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง และเล่นแผนเอ่อที่มันมีกองกองกลางที่เป็นเชิงมิดฟิลด์ box to box สองคนแล้วก็กองกลาง holding หนึ่งเออกองกลาง holding อีกคนหนึ่งนะครับคือมาติชใช่ไหมโอ้พูดโคตรรีบเลยเพราะว่าในตอนนี้ตื่นเต้นเพราะว่าทีมเรา comeback กลับมาได้นะครับโคตรแบบ โคตรสะใจเลยแม่งตอนแรกผมด่าจริงๆนะเว้ยตอนที่โดนนำสองศูนย์น่ะแบบเชี่ยอะไรวะเซาแธมป์ตันมัน นานๆจะได้บุกทีนึงอ่ะตอนนั้นนับก่อนที่จะนำสองศูนย์น่ะ โดนลูกอะไรอ่ะลูก เออลูก corner เปิด แล้วตรงนั้นนะแม่งเปิดโคตรดีเลยผมยอมรับว่าลูกนั้นเซาแธมป์ตันเปิดคมมาก เปิดในจุดที่แมนยูเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ มันมันทำอะไรยากนะกรอบเส้นกรอบหกหลา มันมันเปิดโคตรดีเลยแล้ว เด เค อาร์ มันก็โดนปิดปิดมิดเลยนะผู้เล่นแมนยูก็ไปไม่ถึงบอลก็เรียบร้อยเนี่ยหม่งเช็ดนิดเดียวก็เข้าโกลแล้ว และจังหวะที่แมนยูเสียฟรีคิกนั่นก็เป็นเฟสอีกแล้วนะ เฟสทำเสียฟาวล์อีกแล้วนะเหมือนเกมเจอบาซ่าเซฮีเป๊ะๆเลยแล้วก็โดนเออเจมส์วอร์ดเพาที่แม่งเก่งฟรีคิกอยู่แล้วยิงเข้าไปนะครับนำ สองศูนย์ เด เค อาร์ ก็เจ็บนะครับเจ็บแล้วก็โดนเปลี่ยนในครึ่งหลังอ่ะ ซึ่งแมนยูตอนแรกมาดีนะครับตอนแรกแบบสิบ สิบนาทีแรกมาดีนะครับ เออแกะ pressing ของเซาแธมป์ตันได้แต่เซาแธมป์ตันก็ไม่ได้แบบทำอะไรแมนยูได้เยอะมากนะครับแมนยูเล่นดีในสิบนาทีแรก หลังจากนั้นแมนยูเนี่ยเริ่มจะเสียบอลมากขึ้นอะไรมากขึ้นแล้วก็โดนนำ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ประมาณนั้นนะครับแต่ที่โดนเนี่ยไม่ได้โดน open play มันโดน corner กับ set piece นะครับซึ่งมันทำดีจริงๆเซาแธมป์ตันจุดนี้นะครับ แต่ผู้เล่นเซาแธมป์ตันเนี่ยที่มันเก่งๆเลยเนี่ยคือไอโรเมอูที่เล่นหนักเล่นโหดมากนะครับเจมส์วอร์ดเพาก็คุมเกมดีนะครับยิงฟรีคิกก็คมคมมากจน เด เค อาร์ เนี่ยมันโดนเสากระแทกเสาเจ็บไปเลยนะครับ เมสันกรีนวูดของแมนยูในเกมนี้ค่อนข้างที่จะยังไม่เต็มร้อยนะครับ สภาพเออร่างกายส่วนหนึ่งนะแล้วก็สภาพจิตใจด้วยเพราะว่าในตอนนี้เขาโดนกระแสโจมตีหนักมากใช่ไหมครับกรีนวูดสิบเก้าปีอ่ะ เขาโดนโจมตีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจที่ในตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ดีนะครับเล่นเลอะเทอะเยอะแยะในเกมนี้ <laughs> เลอะเทอะเหมือนกันนะครับกรีนวูดส่วนแรดฟอร์ด ค่อยมาพูดถึงกันนะผมขอบ่นสัก บางจังหวะเถอะนะครับครึ่งหลังเนี่ยมีช็อตที่ต้องติแรดฟอร์ดจริงๆนะครับ บรูโน่ แฟร์นันด์แม่งวิ่งแบบ วิ่งลืมตายวิ่งทั้งเกมวิ่งโคตรแบกนะแบกทีมจริงๆบรูโน่ แฟร์นันด์ แล้วก็ใครอีกว่าขอดู line up แป๊บหนึ่งนะขอชมทีละคนนะฟันเดอร์เบกถึงแม้จะเป็นในเกมแรกในพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นเต็มเกมนะแต่ก็ทำได้ดีมากนะทำได้ดีไม่ได้ทำได้ดีมากหรอกเอาจริงๆในเกมอ่ะเขาก็ทำได้ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ถือว่าดีนะครับส่วนเฟสก็ขยันวิ่งไล่โอเคมาติชก็คุมเกมโอเคนะครับอเล็กเทเลสเปิดบอลไม่ค่อยจะได้ผลในเกมนี้นะเพราะว่าโอ้โหหลังเซาแธมป์ตันแนวรับเซาแธมป์ตันเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวสูงโปร่งสูงใหญ่นะครับผู้เล่นแมนยูก็ตัวเล็กอย่างแรชฟอร์ดอย่างบรูโน่กรีนวูดแต่ละคนเนี่ยเปิดไปก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนะครับแม็กควายเลนเดอร์เลิฟก็โอเคนะในเกมนี้นะครับไม่รวมจังหวะที่เสียประตูลูกแรกเนี่ยอันนี้ไม่นับนับนอกนั้นก็โอเค วานบิซาก้าเกมรับโอ้โหดีเหมือนเดิมนะเดคาก็มีจังหวะเซฟมีนะครับ ผู้เล่นของเซาแธมป์ตันที่เล่นดีเลยนะ คือมีเจมส์ วอร์ดพาวนะโรเมอูเนี่ยเล่นดีมาก วอลคอตกับเชียร์ดัมก็ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ นอกจาก จังหวะที่อะไรอ่ะ มันมันก็เก็บกินได้อ่ะแนวรับแมนยูนะครับเก็บกินได้เออแม็กควายลินเดเลฟทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ที่จริงโดนนำสองศูนย์เนี่ยมันไม่ได้ open play อยู่แล้วมัน set piece กับเอ่อ corner ใช่ไหมครับไม่ได้เกี่ยวกับ open play เลย ส่วนครึ่งหลังเนี่ยอาแมนยูแก้เกมแล้วแต่ไม่ได้เปลี่ยนแผนการเล่นสักทีเดียวนะเปลี่ยนผู้เล่นเอา เด เค อาร์ ออกแล้วก็เอาดินเอเดอร์สันแทนนะครับเพราะ เด เค อาร์ เนี่ยบาดเจ็บ แล้วก็คาวานี่แทนทางด้านกรีนวูดนะเพราะกรีนวูดในเกมนี้ค่อนข้างที่จะหายนะครับแล้วก็เล่นเลอะเทอะบางจังหวะนะครับ ซึ่งแรดฟอร์ดครึ่งหลังเนี่ยมีจังหวะจ่ายนะบรูโน่จ่ายหลุดเดียวแล้วหลุดเดียวแล้วก็มีคาวานี่ทางขวา ซึ่งจังหวะนั้นควรจะจ่ายนะครับอันนี้ผมไม่ได้จะอะไรนะ จังหวะนั้นช็อตนั้นมึงโดนนำสองศูนย์แทนที่จะจ่ายจ่ายได้จ่ายเลย ซึ่งคุณยิงคุณผิดไหมไม่ได้ผิดครับแต่บริบทจังหวะนั้นเนี่ยมันควรจะจ่ายเว้ยเพราะว่าคาวานี่ มันโล่งๆแล้วแล้วมึงจ่ายได้ทำไมไม่จ่ายแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ย ผมคิดว่าแฟนผีหลายคนคงจะด่าพ่อแรดฟอร์ดซะเยอะนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งเพราะว่าจังหวะนั้นมันควรจะจ่ายมากกว่ายิงเว้ยใช่ไหม ถ้าคุณเป็นแรดฟอร์ดจังหวะนั้นทีมโดนนำสองศูนย์คุณจะเลือกจ่ายหรือยิงเองซึ่งยิงเองเนี่ยก็มันมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะเข้าจริงๆมันควรจะจ่ายจ่ายเลย มันโล่งๆแล้วคาวานี่แบบ เออถวายพานแล้วอะ ยิงเองทำเพื่อ มันขนาดบูโน่ไฟนันซ์เกมเจอเอเวอร์ตัน หลุดกี่คนน่ะแรดฟอร์ดทางขวาคาวานี่ทางซ้าย บูโน่แฮตทริกได้จังหวะนั้นเขาเลือกจ่ายคาวานี่ยิงตุ้ม แรดฟอร์ดยิงเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันมีบางจังหวะนะที่แรดฟอร์ดมันควรจะยิงไม่ยิงเลือกจ่ายให้เฟสที่มันล้ำหน้าแล้วเฟสก็ไม่ได้บอลอยู่ดีเพื่อเพื่ออะไร แต่ทว่าไอ้จังหวะที่ เออเป็นประตูที่แซงนำเนี่ยอันนี้ขอชมแรดฟอร์ดนะครับแต่จังหวะก่อนหน้านี้ผมไม่โอเคจริงๆนะครับอันนี้ขอเน้นย้ำ ผมไม่ได้ว่าแซงชนะได้ก็ แบบยังไงจะไม่ติมันไม่ใช่มันควรจะติจังหวะเนี้ยผมคิดว่าหลังเกมไม่ว่าจะเป็นโซชาหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคงจะติเรื่องนี้ของแรดฟอร์ดนะครับถ้ามันได้สักลูกหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะคลายความกังวลได้สักนิดหนึ่งนะครับ ขออ่านเม้นสักครู่หนึ่งนะครับ แมนยูแหกนรกออกมาสุดยอดโอ้โหใช่ครับชนะ เฉยสุดยอดครับสุดๆสวัสดีครับดีใจมากใครดูถูกโค้ชไว้ใช้คำว่าไอ้ลูกอมคุณโดนไล่ออกจาก เอฟ ซี ว่ะ แรดฟอร์ด นี่แย่หลายช็อตจริงครับลูกหน้าจ่ายยิงลูกหน้ายิงจ่ายใช่ครับใช่ มันมีหลายช็อตเลยก่อนที่จะนำแซงนำเนี่ยมีหลายครั้งมากนะครับ มาโอ้ยเสียงจะหายเฮหนักมากนะครับเสียงอาจจะไม่มีหรือว่าอาจจะพูดติดขัดบางครั้งขอโทษจริงๆนะครับ จังหวะที่แมนยูตีตื้นมาเนี่ยเป็น คาวานี่จ่ายให้บรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับ ซึ่งคาวานี่หาช่องโคตรแบบนี่คือสัญชาตญาณกองหน้าไม่ใช่มาซิยาวนะมาซิยาวเนี่ยเขาเก่งไหมเขาเก่งครับแต่มันไม่ใช่กองหน้าที่สไตล์หาช่องหาความอันตรายให้กองหลังไม่ใช่นะครับเขาเป็นกองหน้าสายเลี้ยงจี้สายความเร็วนะไม่ได้เชิงหาช่องเก่งแต่คาวานี่ประสบการณ์เยอะ หาช่องเก่งนะครับลองดูดิช็อตที่เปิดเขาก็มีพื้นที่เยอะใช่ไหมครับเปิดมาปุ๊บบูโน่ยิงเอ่อตีตื้นขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นแมนยูเนี่ยเริ่มจะมาแล้วตัดเกมแดนกลางได้เริ่มจะมาแล้วแต่มีบางจังหวะไหมมีครับที่พอจะเร่งจังหวะไปหน่อยมีไหมมีครับมีเยอะมากแต่มันก็โอเคนะ <laughs> ดีกว่าทำบอลเสียหรือว่าช้าจนผู้เล่นเซาแธมป์ตันเนี่ยลงมาตั้งเกมรับแล้วนะครับพอบรูโน่ผมเข้าใจนะว่าบางครั้งคุณเองเนี่ยจะพยายามเอาบอลไปเล่นเร็วนะครับแต่แรดฟอร์ดบางครั้งคุณอันนี้ผมไม่ได้จะเสี้ยมเขานะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือบางบางจังหวะเนี่ยคุณเวลาได้บอลนะ โดนประกบห้าสี่ห้าคนน่ะมึงจะเลี้ยงไปเองยิงไม่ดึงจังหวะอะไรหน่อยเหรอวะ เลี้ยงใช้ความเร็วสับเกียร์ห้าไปเลย แทนที่จะดึงจังหวะสักเล็กน้อยไม่มีรอเพื่อนเติม คุณจะเลี้ยงไปเองห้าคนคุณจะแหวกออกมาได้เหรอครับไม่ใช่โรนัลดินโญ่ไม่ใช่ โดอาร์ไนไม่ใช่ แรดฟอร์ดเรียนรู้นะครับ จังหวะที่แมนยูเนี่ยตีเสมอ สองสอง เป็นจังหวะที่แบบโอ้โหต้องชื่นชมคาวานี่นะครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ ต้องชื่นชมเออบรูโน่ แฟร์นันด์สด้วยที่พยายามจะเร่งนะครับซึ่งจังหวะนี้ มันทำดีนะเป็นคาวานี่ที่โขกได้ที่เสมอ สองสอง แล้วกูเฮลั่นนะครับเฮแบบเสียงแทบหายดูดิผมเสียงแหบมากในตอนนี้นะครับแล้วก็ แรงเนี่ยเริ่มจะหมดแล้วนะเพราะว่าเชียร์เยอะเชียร์หนักมากจริงๆนะครับ แล้วแมนยูเนี่ยเปลี่ยนเอาวิลเลียมลงมานะครับเพราะว่าเตเลสหมดจริงๆอ่ะเล่นเกมรับในเกมนี้ก็โอเคนะครับทั้งทั้งที่เกมรับเขาเองก็ไม่ได้ใช่จุดเด่นใช่ไหมแต่เขาเล่นเกมรับได้ ก็ก็ดีนะในเกมนี้นะครับเกมรุกถึงแม้ว่าจะมีการเปิดที่ไม่ค่อยเข้าเป้าแต่เขาก็ตั้งใจแล้วก็ทำได้ดีนะครับโดนเปลี่ยนออกไปเพราะว่าหมดความเร็วความฟิตเริ่มจะหมดแล้วนะครับเปลี่ยนเอาเทเลสออกเอาเออวิลเลียมที่มีความสดเข้ามาแทนนะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยตัดเกมแดนกลางมากขึ้นเฟส บูโน่ฟันเดอร์เบกมาติช่วยกันนะครับแนวรับเซนเตอร์แบ็กก็ช่วยกันดี ก่อนที่จะ ช่วงทดเวลานะครับแมนยูทำได้ดีนะครับแบบเอาบอลเออเอาบอลมาครองได้เยอะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ โคตรจะแบบโคตรเฮลั่นนะเป็นจังหวะเออฟรีคิก บูโน่ให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเปิดให้คาวานี่โขกจังหวะนั้นโคตรดังลั่นนะผมเฮแบบ สุดเสียงไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ <laughs> ของจริง แม่งแมนยูโกงความตาย ซึ่งผมเนี่ยถ่าย ไอ จี ลงสตอรี่ว่า โอ้โห ปวดหัวเลย แมนยูโดนนำ สองศูนย์ จบครึ่งแรกนะครับ ซึ่งผมมีความหวังเล็กๆ อันนี้ผมไม่ได้จะแอคนะ แต่ผมคิดว่า <laughs> เสียงหลงเลย แต่ผมคิดว่าแมนยูเนี่ย น่าจะเสมอได้มันก็บุญแล้วนะ อันนี้ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะแซงได้ แต่มันเปอร์เซ็นต์มันมีน้อยที่แมนยูอ่ะ มันจะแบบ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่า ดูลู่ทางแล้ว ไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกที่มันยิง ยิงแบบยิงทิ้งยิงขว้างเยอะ แล้วก็ โดนลูกที่แบบไม่น่าจะโดนนะครับ เซาแธมป์ตันคมอย่างเงี้ย มันเริ่มจะแบบวนลูปแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแซงได้นะครับ ต้องชื่นชมการแก้เกมของโซชาส่วนหนึ่งนะครับ ความทุ่มเทของผู้เล่น ที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ที่แบกเช่นเดิม คาวานี่ที่มีความเป็นเพชฌฆาตในกองหน้านะครับ แล้วก็ทุกคนที่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ชื่นชมนะครับ อ่านเม้นแป๊บหนึ่งนะครับ ให้คาวานี่ตัวจริงเลย ถ้าโซชาอยากอยู่ต่อไป <laughs> ไม่เกี่ยวครับ ผมคิดว่าถ้า เอาจริงๆแล้วอ่ะ คาวานี่มันต้องตัวจริงอยู่แล้ว เพราะว่าเออมาซิยาก็บาดเจ็บนะครับ ก่อนก่อนเกมเนี่ย แล้วก็มี ไข่ว่าฟันเดอร์เบกก็ทำได้ดีนะครับ คาวานี่ตัวจริงได้แล้วนะครับซัดสองเม็ด แอสซิสต์หนึ่งเม็ดในเกมนี้ เอา เอ็ม วี พี ไปเลยนะครับ เออบูโน่ก็โอเคนะ <laughs> ขยันมากนะครับ เดอะแบก จริงๆอ่ะ เป็นคนที่ปลุกประกาย เออ จุดประกายความ ตีตื้น แล้วก็ความฮึกเหิมให้แมนยูจริงๆนะครับ ขนาดแม็กควายอ่ะ ยังไม่เท่านี้เลย จริงๆนะครับ ซึ่งแม็กควายเหมาะเป็นกัปตันทีมไหมก็เหมาะนะครับ แต่เบอร์ แต่เออบูโน่ ฟานัส เขาก็เป็นกัปตันทีมในเชิงที่ไม่ต้องมีปลอกแขนก็ได้ ผู้นำทีมก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่านเม้นอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ โห เสียงหายจริงๆว่ะ เฮลั่นมากนะครับ Amazing Match เป็นวันของเขาจริงๆครับ คาวานี่ ลั่นบ้าน <laughs> เอลมาทาดอร์ นะครับ แรดฟอร์ด วันนี้แย่หลายช็อตจริงครับ ลูก หน้าจ่ายยิง ลูกหน้ายิงจ่าย <laughs> จริงๆอ่ะ อันนี้ของจริงนะครับ แม็กควายไม่เหมาะเป็นกัปตันทีมเลยครับ จริงๆ อันนี้ผมขอแย้งนะ เพราะว่าแม็กควายเนี่ย ถึงแม้เขาจะแบบเอาจริงๆนะ บูโน่ควรจะเป็นกัปตันทีมมากกว่าในสนามนะครับ แต่แม็กควายก็อย่าไปดิสเครดิตเขาเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่บูโน่จะมา เขาก็ช่วยทีมเราเยอะนะครับ ควรจะเป็นผู้นำได้ไหม เป็นได้ แต่อันนี้ผมคิดว่าบูโน่เป็นได้มากกว่านะครับ แต่บูโน่ไม่จำเป็นต้องมีปลอกแขนก็ได้ แม็กควายเป็นกัปตันทีมไปก็ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ก็โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าในครึ่งแรกจะทำแฟนผีผิดหวังไปเยอะ แต่ครึ่งหลังก็แก้ตัวได้แล้วก็แซงขึ้นนำแล้วก็ชนะได้สักทีหนึ่งนะครับ แมนยูโอเคไปเสียงหายนะครับเอาเป็นว่า ขอยุติการไลฟ์เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมที่แมนยูบุกมาเยือนเซนต์แมรี่สเตเดียมแล้วก็ชนะเซาแธมป์ตันได้ สามสอง นั่นเองนะครับจากคาวานี่สองเม็ดบรูโน่เม็ดหนึ่งแล้วก็คาวานี่แอสซิสต์หนึ่งเม็ดนะครับ เซาแธมป์ตันก็มาจากเออใครวะ อันนี้ผมลืมว่ะไอ้ที่ลูกแรกนะครับอันนี้จำไม่ได้ <laughs> แต่ลูกที่เจมส์วอร์ดเพายิงได้อันนี้คมจริงๆนะครับคมมากแล้วก็เก่งนะครับเจมส์วอร์ดเพาเก่งมากโรเมอูเนี่ยก็เล่นหนักนะครับจัดเต็มเหมือนเดิมทุกเกมอ่ะเอโรเมอูเนี่ย เข้าหนักเข้าใส่เต็มผู้เล่นแมนยูทุกเกมนะครับ มาเสียงหายนะครับ <laughs> เอาจริงๆคือผมเฮลั่นมากนะครับคืนนี้ เอ้ยฝันดีทุกคนนะครับไปก่อนจากกันไปเช่นเดิมฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยเสียงหายเลยขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ